จากเหตุการณ์คาร์บอมที่ห้างบิ๊กซีปัตตานีนะคะล่าความจริงเราก็เกาะติดเหตุการณ์นี้มาตั้งแต่ต้นคุณผู้ชม
ค่ะ
เริ่มเห็นรูปของคดีเห็นยุทธวิธีของคนร้ายชัดเจนแล้ว และที่สำคัญก็คือเราพบข้อมูลล่าสุดเป็นทีมงานของคนร้ายที่ก่อเหตุคาร์บอมในห้างบิ๊กซีมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคุณนลินทร์นอกเหนือจากผู้ต้องสงสัย
ค่ะ
6 คนที่ถูกคุมตัวไปแล้ว
ค่ะตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่แม่ทัพภาคที่ 4 ก่อนหน้านี้นะคะล่าสุดเลยคือฝ่ายตำรวจเขาได้หลักฐานระบุตัวคนร้าย 4 คนที่เป็นคนก่อเหตุปล้นรถกระบะแล้วด้วยแล้วก็ขับไปจอดรถก่อนที่จะจุดระเบิดค่ะเรื่องนี้นะคะทีมปล้นรถแล้วก็ขับรถบรรทุกระเบิดไปจอดหน้าห้างบิ๊กซีปัตตานีก่อนพากันหลบหนีคือมีด้วยกันทั้งหมด 4 คนคุณผู้ชมไล่ไปตามภาพนี้เลยนะคะมะกอเซ็งมาแออายุ 25 ปีคนนี้คือภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองปัตตานีถูกออกหมายจับแล้วเป็นคนแรกเลยต่อมาคือนายอับดุลเลาะเจลีอายุ 26 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี 3 ก็คือนายอิสมาแอร์ หะยีดอเลาะอายุ 26 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีสุดท้ายคือนายมูฮัมหมัดกาซออายุ 39 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองปัตตานีเดี๋ยวมาไล่ดูวิธีการตามภาพนะคะวิธีการของคนร้ายร่วมกันปล้นรถกระบะจากนายนุสนขจรคำแล้วก็มีเพื่อนร่วมขบวนการอีกกลุ่มหนึ่งนำตัวนายนุสนไปฆ่าแล้วก็ทิ้งศพในทุ่งนา จากนั้นนะคะ2 ใน 4 คนที่ได้ขับรถกระบะของนายนุสนก็ไปบรรทุกระเบิดแล้วก็ขับไปจอดที่ห้างบิ๊กซีปัตตานี1 ใน 2 คนนี้คือนายมะกอเซ็งมาแอร์ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชี้ชัดนะคะว่าเขาคือคนที่สวมเสื้อสีดำนั่งเบาะข้างคนขับจอดรถแล้วเขาก็เดินหนีไปพร้อมๆกับคนขับดูที่วงกลมสีแดงนี้เลยค่ะตามภาพนะคะ
ค่ะก็ขับรถเข้ามานะคะในบริเวณห้างแล้วก็ขับไปจอดจากนั้นก็เดินลงมาจากรถสักพักหนึ่งค่ะก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มาทีนี้พอรู้เบาะแสผู้ก่อเหตุทั้ง 4 คนแล้วคุณนลินทร์เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขาเชื่อว่าโฉมหน้าของทีมที่ก่อเหตุระเบิดคาร์บอมครั้งนี้เป็นทีมปัตตานี